ได้อีก เลยหมุนกันเป็นวัฏฏะ นี่การทางออกจากทางโลกมีอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ส่วนการออกจากทุกข์โดยการประพฤติธรรม ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยมาอบรมจิตใจของเราให้สงบ จะเรียกว่ามาเจริญสมาธิ จิตใจนี้ถ้าหากว่า เรามาอบรมให้สงบ ให้จิตสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ ก็ย่อมมีความ สงบมีความสุขอิ่มตัวของมัน รู้จักอิ่มรู้จักพอ โดยไม่ต้องแสวงหาวัตถุอย่างอื่นมาจากภายนอก เพียงแต่เราลงทุนปฏิบัติ มีสติระลึกทำส่วนใดส่วนหนึ่งยึดไว้ให้แน่วแน่ ให้ความรู้ ที่มีอยู่ในจิตใจนั่นรวมอยู่ในธรรม อย่าให้ ส่งไปข้างนอก ธรรมที่เราระลึก ตั้งสร้างขึ้นมา เราสร้างพุทโธ เพื่อระลึก เป็นเครื่องหมายระลึก ให้รวมอยู่ในพุทโธอย่างเดียว หรือลมเข้าพุทออกโธ ควบคู่กันไปก็ยังได้ ระลึกด้วยความพอใจเรียกว่าฉันทะความพอใจวิริยะความเพียรพยายาม จิตตะเอาใจใส่ ในการระลึกในการ ที่เราตั้งเครื่องหมายไว้ วิมังสา รักษา ดูแล งานของเราที่เราทำอยู่ ไม่ให้มีอุปสรรคขัดข้อง ไปที่อื่น ทรงจิตไปที่อื่น ให้ทำงานอยู่เฉพาะอันเดียว ถ้าเราพิจารณาดูไม่ยากงานอันเดียว มันง่ายจนคนทำไม่ได้ พุทโธพุทโธไม่ต้องแบกต้องหามต้องอะไรมากเลย เพียงแค่รวมอยู่ในนั้นจริงๆ ที่เราระลึกพุทโธพุทโธอยู่นั่น มักมีอารมณ์มาแทรกให้เราไปอย่างอื่นมาชวนไปมาจูงไป สิ่งที่จูงไปอย่างอื่นนั่นท่านเรียกว่ามาร มาขัดขวาง การสงบของเรา การรู้ธรรมเห็นธรรมของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง มารู้เท่าสิ่งเหล่านั้นอีก ถ้าเราได้ตั้งในอารมณ์อันใดแล้วเราก็พยายามให้อยู่ในอารมณ์อันนั้นอย่าสักแต่ว่าทำปักให้มั่นลงไปในถ้าเราเอาพุทโธก็ให้มั่นในพุทโธ ถ้าดูลมหายใจเข้าออกก็ตั้งใจดูจริงๆให้มันรู้ ตลอดเวลาจึงเรียกว่าฝึก ถ้าเราทำเล่นดูเล่นบริกรรมเล่น มัน ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเสียเวลาเปล่าๆ เราดูด้วยความตั้งใจ สังเกตด้วยสติด้วยปัญญาของเราเองระลึก ไประลึกไประลึกไป มันจะขาดจากอารมณ์ภายนอก ถ้าหากว่าเราไม่เผลอ ถ้าเราเผลอบ่อยๆมันก็ไม่ขาด จากอารมณ์ภายนอกมันก็ไม่เข้าถึงสมาธิ มันก็ไม่สงบ สำหรับผู้ที่เคยภาวนาบริกรรมอะไรได้ความสงบเราก็ทำอันนั้น เอาอย่างใดเอาจริงๆเอาไหนก็เอาจริงๆ มันแทนกันได้ ไม่จำเป็นจะมาเก็บเอามาใช้ทั้งหมด เหมือนกับเราเป็นโรคเลือกถูกยาขนาดใดขนาดหนึ่งถูกกับโรคของเราโรคของเราคอยหายเราก็ใช้เฉพาะ ขนาดนั้นอันอื่น ก็มันถูกแต่โรคอย่างอื่น ไม่จำเป็นจะต้องเอามา ทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้วางไว้กว้างๆก็เพราะว่าจริตนิสัย แต่ละบุคคลไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ได้สร้างสมอบรมมาฝึกฝนมา มากน้อยกว่ากันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นท่านจึงวางไว้เพื่อเหมาะสมกับนิสัยแต่ละบุคคลบุคคลเพื่อให้เลือก เราเอาอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันแน่วแน่จริงจัง ในสมัยครั้งพุทธกาล บางองค์เห็นพยับแดดพิจารณาพยับแดด อย่างจิตสงบ ได้สติได้ปัญญาก็มี บางองค์ หลบฝนฝนตก พอตกกระทบแล้วน้ำมันพองขึ้น แตกตกลงไปขึ้นแตก น้อมมา สิ่งเหล่านั้นมาสู่ ตัวของเรา พิจารณารูปพิจารณาเวทนาของเรา เกิดดับเกิดดับไม่แน่นอนอยู่อย่างนี้ จิต สลดสังเวช รวมกำลังเป็นสมาธิ ได้ปัญญารู้ความจริงขึ้นมา ได้ถอดถอน กิเลส ได้ความสงบได้ความสุข ได้พ้นจากทุกข์ เวลามันจะรู้มันก็ พิจารณาให้เป็นธรรมจากสิ่งเหล่านั้นก็ยังรู้ได้พ้นทุกข์ได้ เราเอาส่วนใดส่วนหนึ่ง มากำหนดตั้งเป็นหลักระลึกทำใจให้ดี ความทุกข์อยู่ตรงไหน ความสุขก็อยู่ตรงนั้นแหละ ความทุกข์มันทำให้จิตใจ ฟุ้งซ่านทำจิตใจให้รำคาญทำจิตใจของเราไม่ให้หนักแน่นไม่ให้ผ่องแผ้ว เราก็ไม่ยึดเอาสิ่งเหล่านั้น เพราะเรารู้ว่ามันไม่ดี เราก็มาแต่งจิตใจของเราให้ดีแทน ให้เกิดความ ศรัทธาในการกระทำของเรา จะได้ลบล้าง ความไม่เชื่อไม่เลื่อมใสซึ่งเป็นกิเลส เราเกิด ศรัทธาเชื่อมั่นแทน เมื่อมีศรัทธาเชื่อแล้วก็มีความเพียรพยายาม เพื่อจะได้ลบล้างความเกียจคร้าน เราก็มีสติสำรวมระลึกในพุทโธอันเดียว เอาใจฝักใฝ่อยู่ตรงนั้น เพื่อกำจัดความฟุ้งซ่านไปที่อื่น ลบล้าง ไม่ต้องคิดไปที่อื่นเราคิดอันนี้อยู่แล้วงานเรามีแล้ว ความสุขเราก็มีตรงนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องอยาก เราไม่ต้องหาที่อื่น เราได้สงบตรงนี้เราก็มีความสุขตรงนี้แหละเมื่อจิตยังไม่สงบมันก็ยังไม่เห็นแหละ ไม่ต้องหา ยิ่งหายิ่งไม่สงบ ไม่ต้องสงสัย ยิ่งสงสัยยิ่งไม่สงบ ดีชั่วอยู่ที่ใจของเรา พุทโธก็อยู่ที่ใจของเราเราก็ดูที่ใจที่พุทโธนั่นแหละ ที่รู้ตรงนั้นแหละ ปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันก็ถึงคราวสงบก็ต้องสงบถึงคราวสุขก็ต้องสุข แต่เราก็ต้อง เสียเวลากับ จิตของเราที่ ไม่เข้าใจ จิตของเราที่ ยังปล่อยวางอารมณ์ภายนอกไม่ได้ มันจะเผลออยู่เรื่อย มันจะฟุ้งอยู่เรื่อยถูกสิ่งอื่นมาหลอกไปอยู่เรื่อย มาต่อสู้มาแก้อันนี้เสียเวลาสงบของเรามากทีเดียว ถ้าจิตของเรา ไม่คะนองไปอย่างอื่น ไม่รับเอาสิ่งอื่น มันมีศรัทธาน้อมเชื่อ ในพุทโธตั้งอยู่ในพุทโธจริงๆเนี่ยไม่ยากนะ เพราะจิตของเรามันยากเองมันคะนองมันก็ เด็กของเราที่เราใช้อันหนึ่งมันก็ทำอย่างหนึ่งบอกอย่างหนึ่งมันไปอย่างหนึ่ง มันไม่เอาไหน จิตของเราก็เป็นอย่างนั้นเองจะไปโทษใครก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาธรรมะเป็นคู่กัน เมื่อจิตจะฟุ้งซ่านเราก็พยายามรวบรวมไม่ให้มันฟุ้งซ่านให้มันรวมอยู่ในอารมณ์อันหนึ่ง ให้แน่วแน่ เมื่อจิตไม่อยากภาวนาก็ต้องพยายามเพียร ให้กำลังใจเห็นว่าการภาวนาเนี่ยมีประโยชน์มาก พ้นจากทุกข์เพราะความเพียรที่ชอบ พ้นจากทุกข์ก็เพราะความระลึกชอบ พ้นจากทุกข์ก็เพราะจิตตั้งมั่นชอบ พ้นจากทุกข์เพราะความ เห็น ชอบอันนี้เอง ไม่ใช่พ้นจากทุกข์เพราะอย่างอื่น พระพุทธเจ้าพระองค์พ้นจากทุกข์เพราะพระองค์มาตั้งอยู่ตรงนี้ ปฏิบัติอยู่ตรงนี้ได้ความ อิ่มอยู่ตรงนี้ เมื่อจิตมันอิ่มตัวมันก็ไม่หิวมันก็ไม่หา พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านอบรมจนถึงจุดอิ่ม จนถึงจุดพอ เอามาทำไมเอามาก็เป็นภาระ เหมือนกับเคยได้แสดงมาแล้ว ตัวของเราเอง มันก็มีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ตลอดถึงมีความตายเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีความ ทุกข์เป็นภาระอยู่แล้ว แต่เราก็ยังแสวงหาสิ่งที่แก่เพิ่มมาอีก สิ่งที่ คร่ำคร่าทรุดโทรมสิ่งที่เจ็บไข้ป่วย โรคภัยไข้เจ็บ ตลอดถึงสิ่งที่ตายเป็นธรรมดาอีก ยังแสวงหามาเพิ่มอีก เราจะได้ความสงบสุข ผ่องใสหมดจดได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราควรประพฤติธรรมที่ไม่มีความแก่ ที่ไม่มีความเจ็บที่ไม่มีความตาย เราควรยึดพระธรรมเป็นที่พึ่ง เมื่อเราถึงแล้วอิ่มอยู่ตลอดเวลา มีที่พอ เพราะฉะนั้นพยายามยึด ปฏิบัติต่อเนื่องกันไป มันจะเห็นผลขึ้นมาไม่ต้องสงสัย ทำไปทำไปจิตค่อยเบาค่อยสบายค่อยละเอียดเข้าไป วิเวกเข้าไป ทำใจของเราให้ละเอียดทำความรู้ให้ละเอียด ทำความพอใจให้ละเอียดประณีตไปตามลำดับ อย่าให้ถึงกับหลับเท่านั้นนะ พอมาถึงที่แล้วมันจุดตั้งแล้วมันก็ ความรู้ก็แตกสว่างจ้าขึ้นมา ความสงสัยใดๆที่เราใฝ่ฝันหาก็ปรากฏชัดขึ้นมาเองโดยไม่ต้อง เรียกร้อง หา ให้มาทางอื่น เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายพยายามตั้งใจ ให้ภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน